สวัสดีค่ะส้มเช้งสามชาค่คะวันนี้ส้มมีอะไรแนะนำนะคะที่ดีๆมาแนะนำค่ะนั่นคือ i n c r e a s e Magic Care นะคะคือตัวนี้เป็นสเปรเซรั่มค่ะสเปรเซรั่มบำรุงรากผมแล้วก็ออกสีด้วยนะคะส้มแนะนำคือของส้มเนี่ยผมเนี่ยเป็นโทนสีดำส้มมาใช้สีดำนะคะด้านนี้ฉีดแล้วด้านนี้ที่ยังไม่ฉีดเห็นไหมมันโบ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 แบบนี้มันทำให้เสียบุคลิกเราต้องฉีด และที่สําคัญมันไม่ออกสีอย่างเดียวมันช่วยได้มากก็คืออะไรรู้หรือเปล่ามันช่วยให้ผมขึ้นด้วยลูกผมจะแข็งแรงและผมจะยาวเร็วแล้วก็ผมหงอกก็คือสามารถปกปิดไปได้เลยเห็นไหมแค่นี้เองนี่เห็นไหมคะแป๊บเดียวผมดำแล้ว ตันนี้ก็เขียนลงมาหน่อยพอแล้วพอแล้วเป็นไงคะนี่สามารถใด้งานได้เลยคะ่ะ Increase Magic Care คะ่ะ